เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเองนะครับผมและตอนนี้อยู่ในเกม Thaimon 2025 นั่นเองนะครับผมและวันนี้อยู่ในช่วงรีวิว Pokemon นั่นเองนะครับผมซึ่ง Pokemon ที่ผมจะมารีวิววันนี้นะก็คือ มิวน้อยนั่นเองนะครับผมหรือว่า Origin Mew นะครับผมเป็น Pokemon ยอดนิยมในช่วงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมตั้งแต่ ก่อนที่ เกงก้าจะโดน nerf นะครับผมและตอนที่เกงก้าโดน nerf เนี่ยก็เด่นขึ้นมาอีกนะครับผมซึ่งของเนี่ยมันจะต้องใส่เป็นอย่างอื่นนะครับผมไม่ใช่ชิ้นนี้นะแต่ว่าชิ้นนี้เนี่ยผมเอามาใส่ไว้กันก่อนนะครับผมไม่มีของชิ้นอื่นใส่นะครับผม จะต้องเป็นใส่ของเฉพาะมิวทุกคนที่จะเป็นรูปกลมๆและมีรูปมิวอยู่นะครับผมก็คือใส่ของชิ้นนั้นนะครับผมตามนี้นะครับผมซึ่งปัจจุบันมิวของผมเนี่ยอยู่ที่เลเวล112 102นะครับผมคุณผู้ชมเราปั้นได้อีกนะครับนี่ ปั้นไปเลย เป็น109นะครับผมข้อมูลของ Pokemon ตัวนี้นะครับผมค่าเผ่าพันธุ์อยู่ที่พลัง600นะครับผมเป็นธาตุพลังจิตนะครับผมตัวนี้นะครับก็เป็นเพศชายนะครับผมนิสัยก็ตามนี้เลยนะครับผม relax นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ค่าบุคคลนะครับผม perfect 4อันนะครับผม4ค่านะขาดไป2นะครับผมเดี๋ยวค่อยไปทำนะครับผมส่วน ทะลวงเนี่ยอยู่ที่สีแดงนะครับผม นี่ก็คือดาวของผมนะครับก็อยู่ที่ประมาณกี่ดาวเนี่ยทุกคน ก็เยอะอยู่ครับผมดาวลุ้ง2อันนะครับผม skill ก็ตามนี้นะครับผมอัพสดๆร้อนๆเลยนะครับ skill ก็ตันหมดแล้วนะทุกคน ก็อัพได้ทุกค่านะครับผม ส่วนค่าค่ะพยายามเนี่ยอยู่ที่ V นะครับผมขั้น V แล้วนะครับคุณผู้ชมก็ทาง 27,000นะครับผมศักยภาพก็ตามนี้นะครับผมที่จะสามารถอัพเพิ่มได้นะครับผมแต่ผมเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ชิปก็ประมาณนี้นะครับผมไม่ค่อยได้อัพอะไรนะครับผมอัพเฉพาะสีแดงนะครับประมาณนี้ และนี่ก็คือ rune เอา rune ผมยังไม่ได้ใส่นะครับผมใส่ไปเลยนะครับผมเดี๋ยวค่อยปั้นนะครับ rune ประมาณนี้ นะครับผมก็ตีอยู่ที่ประมาณ 280,000นะครับผมค่าพลังของมิวน้อยของผมนั่นเองนะครับก็ยังไม่ได้ถือว่าปั้นสุดนะครับผมบางคนเนี่ยเขาปั้นสุดเลยนะครับผมสำหรับมิวน้อยเนี่ยเป็นตัวที่เก่งเลยนะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยผมใส่ skin นะครับผมเป็น skin การแสวงหาดวงดาวนั่นเองนะครับผมก็ skin นี้เนี่ยจะบวกค่าโจมตีธรรมดาเนี่ย 10% นะครับผมแล้วก็ Special Attack เนี่ย 10% แล้วก็คีอีก 5% นะครับผมถือว่าเป็น skin ที่ดีเลยนะครับผมวิธีการซื้อ skin เนี่ยก็ ใช้ 100,000 เพชรในการใช้ skin นี้นะครับผมแล้วก็วิธีหามิวน้อยเราจะต้องไปเปิดกล่องสุ่มนะครับผม จากตรงนี้นะครับผมเป็นกล่องสุ่ม S บวกนั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็น V2 นะครับผมตรงนี้นะเห็นไหมเราจะได้ Origin Mew มานั่นเองครับผมนี่เห็นไหม S บวก Origin Mew นะครับผมนี่ก็คือวิธีการหามิวน้อยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็ใช้ 3,000 point ในการสุ่มนั่นเองนะครับก็ใครโชคดีก็ได้ไปนะครับผมเป็น Pokemon ยอดนิยมเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าอันดับเนี่ยมีใครใช้บ้างนะครับผมอุ้ย อันดับเขาดูเขาจะเริ่มใช้ Mewtwo X กันเหรอทุกคนไม่ใช่นะครับผมมันแค่ขึ้นหลอกนะครับโอเค ครับนี่มิวน้อยนะครับผมอันดับ6ใช้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมเขา ก็ใช้กันนะครับผมมิวน้อยเป็นตัวที่ดีเลยนะครับผมถ้าใครเล่นสายทีมพลังจิตก็แนะนำนะครับผมนี่อันดับ7ก็ใช้นะ8ก็ใช้นะครับผมติดต่อกันเรื่อยๆเลยนะครับคุณผู้ชม ก็ถือว่าเป็น Pokemon ที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับผมที่ผมแนะนำให้มาใช้กันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองเอาไปเล่นด่านกันดีกว่านะครับผมเริ่มจากด่านง่ายก่อนแล้วกันนะครับผมเอาด้วยไคริวไม่น่าไหวนะครับ ไปอีกด่านหนึ่งก่อนนะครับ อ่ะเราไปตบมิวทูเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะเอา ตัวอื่นออกไปนะครับผมให้มิวน้อยเราสู้เพียงแค่1ตัวนะครับนี่ สายไปนะครับผมกดท้าทายไปเลย ประมาณนี้นะเดี๋ยวต้องเอาอย่างอื่นออกก่อนนะครับคุณผู้ชม ตามนี้ ปุ๊บ auto ออกไปก่อนนะครับแล้วก็เอาคูณ1พอนะครับนี่แปลงร่างแล้วนะครับผมส่วนของที่ผมใส่เนี่ยมันจะเสก โดรนตัวนี้มานะครับผมเป็นโดรนของ Pokemon แมลงในตำนานสักตัวหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือความสามารถเป็น passive skill นะครับผมก็คือแปลงร่าง Pokemon ได้นะครับผมนี่ก็คือ normal skill นะครับ ตอนนี้ Pokemon อยู่ควบคุมอยู่ใช้ไม่ได้นะครับต้องใช้ ultimate นะเรามารีวิว ultimate กันก่อนเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมสำหรับ ultimate ของมิวน้อยนะครับใช้เลย นี่มันเป็น ultimate ของตัวนี้แทนนะครับผมเพราะว่ามิวผมมันแปลงร่างอยู่นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ตีโดนทุกตัวไปไง ตายหมดนะครับผมน็อกไปเลยนะครับ นี่แหละก็คือความสามารถของมิวน้อยของเรานั่นเองนะครับผมแปลงร่าง Pokemon ได้นะครับ อ่ะ ดีไหวอยู่แล้วนะครับผม ไม่มีใครไหวกับมิวน้อยผม ตีมาเลยนะครับผมไม่เป็นไร ต่อไปเรากด normal skill ปุ๊บ นี่ไม่พลังของตัวช้อนแทนนะทุกคนคุณผู้ชม นี่แปลงร่างต่อแล้วนะทุกคนเป็นกลายเป็นมิวธรรมดานะคุณผู้ชม ถือว่าสุดยอดเลยนะครับโอเคเรากด special attack นะครับผมตามนี้นะครับ ก็กลายเป็นท่าของมิวธรรมดาไปนะครับผมเป็นไง สายก๊อปพลังอ่ะทุกคนโคตรตึงนี่เปลี่ยน Pokemon เป็นตัวนี้อีกแล้วนะคุณผู้ชมเห็นปะ ตึงเกินนะครับผมก็เป็นสายเปลี่ยนร่างเลยนะครับคุณผู้ชมอุ้ยมิวทูใช้ ultimate นะครับคุณผู้ชม โหระเบิดพลัง <laughs> กลายเป็นมิวทูระเบิดพลังแทนนะครับทุกคน เดี๋ยวดูผมส่วน ulti คืนนะครับผมเป็น AOE ด้วยนะครับไม่ใช่หรือเปล่า เป็นdamage รวมด้วยนะครับผม all damage เรียบร้อยนะครับผมน็อกไปนะครับ เกือบทุกตัวนะครับอุ้ย buff โล่ด้วยนะครับ มาดีมาดี ulti ยัดต่อเลยนะครับผู้ชม นี่ก๊อปท่ามานี่มิวทูเป็นไง ก๊อปได้หมดนะครับผมมิวน้อยผม <laughs> ยัดเข้าไปเรียบร้อยนะครับผม น็อกหมดเปล่าโอ้โหไม่น็อกด้วยนะครับ <laughs> Special skill ไปนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราปล่อยเลยแล้วกันนะครับผมประมาณนี้นะ สำหรับมิวน้อยครับผมเป็น ถ้าได้เห็นนะผมมันสามารถแปลงร่างได้2ตัวนะผมที่ผมเคยใช้มานี่ เอ้ยไม่ใช่แค่2ตัวทุกคนนี่เป็นมิว X ด้วยนะครับผมมารีวิวสดๆร้อนๆเลยนะครับนี่ เป็นมิวทูเมกา X นะครับผมมันแปลงร่างได้เกือบทุกตัวนะครับผมหลายๆตัวเลยได้ไหมโอ้โหดูค่าพลังมันดิคุณผู้ชม นี่ก็คือพลังของมิวน้อยนะคือมันจะสามารถเปลี่ยนเป็น Pokemon อื่นๆได้นะครับคุณผู้ชมก็ตามในเรื่องเลยนะครับคุณผู้ชมถือว่าเป็นตัวที่พลิกแพลงได้ดีมากนะครับผมมิวน้อยเนี่ยก็ นี่ครับเจ๋งเลยนะครับผมก็มาปั้นกันได้นะครับผมนี่ก็คือ ความสามารถทั้งหมดของมิวน้อยนะครับผมที่ผมเอามารีวิวในวันนี้นะก็ผิดพลาดประการใดเนี่ยผมก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ย ไม่ค่อยมีข้อมูลเกี่ยวกับมิวน้อยเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าผมแค่อยากจะมารีวิวสดๆร้อนๆให้ทุกคนดูเฉยๆว่ามันเป็นประมาณไหนนะครับอ๋อ ก็ถือว่าแข็งแกร่งเลยนะครับผม สำหรับมิวน้อยนะครับผมที่สามารถเปลี่ยนร่าง Pokemon ได้นะเดี๋ยวถ้าผมอัพทุกอย่างให้มันตันกว่านี้เนี่ยมันก็จะดูดีขึ้นนะเวลาเราเอาไปใส่ทีมพลังจิตเนี่ยก็จะสามารถช่วยกัน buff ได้นั่นเองนะครับก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมสนใจมิว Origin Mew กันหรือเปล่านะครับผมก็สามารถทดลองและหาเอาไปใส่ในทีมกันได้นะครับคุณผู้ชมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและเจอกันในคลิปหน้านะครับผม